พี่แน็กชอบรูปที่วาดหรือว่าชอบ
ชอบคนครับ ชอบคนที่วาดรูปครับ ใช่ครับ รูปเราจำไม่ก็ได้แต่จำคนวาดสวยมากๆครับผม
โอ้ตาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ติดตาม
นะครับคนให้อาหารปลาผมเอง
ใช่ ให้อาหารปลานี่ติดตาม
พี่แน็กรู้จักหนูเหรอ
ผมกดติดตามคุณตั้งนานแล้วครับผมก็ดู ว่าคุณสวยชอบดูการวาดรูปตรงนี้เขาจะวาดรูปโซนนี้ตามผมก็จะมอง
อ่า
เวลาคุณวาดรูปโซนนี้ผมก็จะชอบแบบตั้งใจมีสมาธิดูในการวาดรูปมาก ก็ไม่ว่าจะเป็นช่วงสงกรานต์ที่คุณ ลุงวิดีโอหน้าเลอะแป้งนิดหน่อยแล้วก็มีสำลักอะไรด้วยผมติดตามอยู่ครับผมก็
นี่ว่า FC ตัวจริงแล้วแหละ
FC ตัวจริง
ไม่วันวันแกไม่ขัดบ่อไม่ขัดอะไรแล้ว
ไว้
ถ้าขาดสี
มีโอกาสวาด ที่ตัวผมได้ไหมครับ
จริงๆหนูอยากลองนะคะแบบจริงๆหาเพื่อนอยู่
โอ้ผม
จริงๆหนูอยากหาเพื่อนแบบหนูอยากไปวาดอะไรอย่างเงี้ย
แบบอยากวาดแบบลายแบบ
เพราะว่า วาดให้คนอื่นอ่ะสวยกว่าแน่นอนไงสวยกว่าการที่เราวาดกับตัวเองอีกค่ะ
ได้
วาดให้ผมได้ไหมครับ
อืม
ไม่ได้เพราะว่าอันนี้น่าจะดีกว่าคือผมวาดได้ทั้งตัวแล้วอยากตรงไหนก็ได้นะครับ หน้าเพ้นน่ารักน่ารักอะไรได้หมดเลย
ในเปลือกได้ไหมครับพี่แบบแกะเปลือกแล้วว่า
ได้ครับบนเปลือกเดี๋ยวช่วยมาเขียนเปลือกผมเป็นลายสวยๆได้ไหมครับ
อ๋อ
เอาลายปลาคาร์ฟก็ได้เพราะคุณวาดรูปปลาคาร์ฟสวยนะครับ
อุ้ย
อุ้ย
รู้หมดเลย
รู้ดีจังเลย
รู้หมดเลยค่ะอ่ะไม่ต้องถามพี่แน็กว่าพี่แน็กชอบตัวไหนที่สุดคะ
ชอบคุณอ๋อต้องไปตัวไหนครับ
พี่แน็กชอบรูปที่วาดหรือว่าชอบ
ชอบคนครับ ชอบคนที่วาดรูปครับ ใช่ครับ รูปเราจำไม่ก็ได้แต่จำคนวาดสวยมากๆครับผม
โอ้ตายแล้ว
ขอดูบ้าง
ขอดูบ้าง ขอดูบ้าง
ไอ้อ้าว
โอเคโอเคโอเคยิงจบ
เข้ามาดูพร้อมกันเลยเข้ามาดูพร้อมกันเลยเข้ามาดูพร้อมกัน